เราได้แล้วจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกนะ เพราะว่าข้างหน้าเป็นชื่อที่อยู่นะคะของผู้ส่ง อันนี้คือกล่องกำไลหยกนะคะ ของแม่ออนะคะ แม่ออนะร้านขายทองนะจ๊ะ เราสั่งกำไลหยกเขาก็จะมีในกล่องก็จะมีกำไลหยกหนึ่งมีกล่องแล้วก็มีอั่งเปาแต่อั่งเปาอ่ะพอคาดว่าน่าจะได้100 บาทนะจ๊ะ โอ้นี่แล้วจ้า มาเรามาลุ้นกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นหนังสือนะคะ หนังสือของแม่ออน ขออนุญาตแกะข้างนอกเนาะ นี่จ้า หนังสือค่ะเสกโลกนี้สามารถเสกได้ด้วยตัวเรา แม่ออนพารวยได้แล้วนะคะหนึ่งอัน อั่งเปาโอ้บางบางเฉียบเฉียบ อั่งเปาไว้ก่อน แต่น่าคิดว่าน่าจะ100 บาทนะคะ อันนี้คืออะไรเห็นไหม กำไลหยกพม่านะคะ อาจารย์อยากได้มานานแล้ว ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ ส่วนตัวนะคะ ชอบแพคเกจจิ้งนะคะ แพคเกจจิ้งค่อนข้างหรูอันนี้เก็บ กล่องสวยนะคะ ไม่เชิงกำมะหยี่นะ เป็นกล่องธรรมดานะ แตกไหมลองดูนะถ้าแตกเขาจะเคลมให้ โอ้ ไม่แตกนะคะ เราได้เป็นหยกออกแนวขาวนะคะหยกพม่าแนวขาวล้วนนะคะ งานดีอยู่นะคะ ไม่แตก อันนี้อาจารย์วัดให้พอดีมือจ้า เพราะว่าวัดเป็นไซส์ M นะคะ สวยงาม เก็บไว้ก่อน อั่งเปามาลุ้นกันดีกว่าซินเจียยุอีซิงนี้หัวใช้ แต่จับดูอ่ะไม่ใช่หมื่นแน่นอน น่าจะ100นะ เพราะว่าแม่บอกว่าให้100ถึง10,000แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโชคด้านนี้ น่าจะ100 บาท เดานะอันนี้เดา แต่เดาน่าจะถูก100จริงด้วยครับผม เผื่อใครชอบเลขนี้ก็ไปเอฟกันได้นะคะ251นะจ๊ะ100 บาทค่ะ มีอีกไหมมีไหมลองดูนะจ๊ะ ไม่มีจ้า วันนี้ก็เปิดกล่องกำไลหยกนะคะ ของแม่ออนพารวยนะคะ ไปกันก่อนดีกว่าอ้ออย่าลืมนะคะ กดหัวใจ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า